สวัสดีครับ อ่า เจอกับแอดมินดีวีโก้เก่านะครับผม วันนี้ผมมีจอ Android เก้า นิ้ว แรม สี่ รอม สามสิบสอง ปลั๊กตรงรุ่น พร้อมส่งเลยนะครับ วันนี้จัดส่งให้กับสมาชิกวีโก้เก่าหนึ่งท่านนะครับผม สิ่งที่ผมทำไปให้ก็คือมีการ test Wi-Fi เสียง แล้วก็ประกอบไปให้เลยนะครับผม พร้อมเสร็จเลยนะครับผม คือเอาไปก็ถอดหน้ากากติดตั้งได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับสายติดตั้งให้ไปหมดแล้วปลั๊กตรงรุ่นนะครับผม แล้วก็แถมกล้องหลังนะครับ ไปให้นะครับ อ่า อันนี้ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเลยนะครับผม สวยงามเลยนะครับ เป็น Android สิบสอง เวอร์ชันล่าสุด ความละเอียด Super เอช ดี เลยนะครับ พันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ เลยนะครับผม ชัดมากสีสวยมากเลยนะครับผม ตรงรุ่นเลยนะครับ รุ่นอื่นก็มีนะครับ สอบถามได้นะครับผมไม่ใช่แค่โตโยต้าอย่างเดียวนะครับผมอ่าฝากกดติดตามช่องใน YouTube แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมถ้าชอบใจนะครับผม ครับ สวัสดีครับ